Yes, I want to thank you. You're proving to be a huge asset to our cause.
กราบสวัสดีอีก ครั้งนะครับกับ Enemy Force นะครับ
Like I said, we're all in this together.
เกมยุคสงครามโลกนะครับ ยุคนาซีนะ
Indeed. We have two teams stationed. One near the exit from the catacombs,
อืม ก็เรามาต่อกันเลยกับแผนการที่
second by the side church wall.
กำลังพูดอยู่นะ
You can join either and play first role.
ครับ เหมือนว่า
Cosetta is already waiting for you.
กองนะครับ แบ่งเป็นสอง ทีมนะครับ
I'll get to it, sir. Hawkins,
ทีมหนึ่งจะจัดการอีก
this church is very important.
คนละ ฝั่งนะฮะ แล้วค่อยไปรวมกันตรงกลาง
Not only for its strategic value, but as morale booster.
เพื่อจะทำลาย
To show the men we can fight and win. I write for a living.
เพื่อจะทำลายกองทัพ
I know how this works.
เอ่
We'll do our best.
อน่าจะฐานทัพสักฐาน
Godspeed.
ซึ่งผมพูดเปิดน้ำเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ฟังอะไรเหมือนกัน ไปครับ <coughs> เกมนี้คุยคุยเยอะ คุยเร็วมาก ผมอาจจะแปลไม่ทันต้องขออภัยด้วย และคำหยาบอาจจะมีเยอะมาก ผมเน้นมันอย่างเดียว ขอโทษนะครับ <laughs> ขอโทษล่วงหน้า อยากเปลี่ยนปืนอะ <laughs> กูไม่ได้ใช้
I hear you're quite the partisan.
ไป ครูเซ่
And I hear you're quite the ungodly scoundrel.
วิ่งบวกเลย
I see you met our parcel.
เอาเลย
Good.
วิ่งเร็วกว่ามึง
The men are in position. This way leads to the church where we will detonate the explosives,
คือผมต้องไปซ้ายใช่ไหม
and this to the catacombs. We found a grate leading inside.
หรือว่าครูหรือว่าครูเซ่แม่งไปซ้าย
Pick one.
เลือกมาหนึ่งทาง ถ้าเลือกทางซ้ายไปติดตั้งระเบิด บนกำแพง หรือเลือกขวา ไปคาร์บอม อยากเอามันไหม อยากเอามันต้องฝั่งขวา
Let's go.
ไม่ต้องติดตั้งหรอกระมูระเบิดอะบูล้างผ่านไปเลย รออะไรล่ะทีเนี้ย ไม่ย่องด้วย ยอกยอกย่องไหนก็ดี ขึ้นไปดิ รออะไรล่ะ เอาผมก็นึกว่าครูเซ่ เอาคนละคนเหรอ ผมไม่ใช่สายสเตลว่าดิประเด็นอะเมื่อผมยิงไม่โดนเลย อืม อ๋อแล้วมาหลบตุ๋ยที่เดียวกันนะ What the fuck ผมต้องไล่เคลียร์คนใช่ไหม แตกไปซะ โอ้ย เอามีอยู่ปืนเดียวอีก โอ้ยนัดสุดท้ายรอด โอ้ย วิธีนี้มันดีดมาก แล้วก็ยิงกันอยู่คนเดียวมันไม่ตายสักทีละ อยู่ไหนวะ จบจบไป
The church is ours!
ฮะ แค่เนี้ย คือเลือกฝั่งขวาเพื่อมายึดมาบวก
So,
ฝั่งซ้ายติดตั้งระเบิด ฮัลโหล
you never told me how a famous man of words became such a passionate resistance fighter.
อืมเป็นการ ต่อสู้ ได้ดี
Been a bit busy lately.
<laughs> Yes, but uh,
ขอบใจ มากเพื่อน ใช่ แต
I want to
่
know these things to uh, understand.
ถ้ารู้ว่าการส เตฟนี่มัน
I was in occupied France. It was June twenty-fourth,
ฉันอยู่ในฝรั่งเศส
nineteen forty. A day I'll never forget.
ตั้งแต่ มิถุนายี่สิบสี่ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ อ่า พูดเรื่องอดีตนะฮะ ของฮอกเกน ก็ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรครับ ต้องกดข้ามเลยฮะ เหมือนว่ามันพยายามย้อนย้อนประวัติในการเล่าความเป็นมาของฮอเกนมากกว่านะฮะ ผู้กองฮอเกน อืม ก็ลุยเลยดีกว่าครับ อย่ารอช้า เกมนี้ไม่ค่อยเน้นเนื้อเรื่อง เน้นสนุก เน้นมันอย่างเดียว ถ้าให้ผมขับเครื่องบินผมร้องไห้นะ ไม่เอานะ เอาแค่ไอเกม คอตี้ คอร์ตี้ก็พอละ ปวดหัว
Because of my anti-fascist journalism, I was already an enemy of the Nazis, and people were being killed for a lot less than that. So my photographer and I were making a run for the Swiss border.
เพราะพวกนั้นเพราะสมัย นั้นพวกเราเป็นกลุ่มต่อต้าน
And that's when things took a fateful turn.
เราต้องคอยสอดส่องตลอดเวลา ดูการงานของพวกมัน ซึ่งผมไปมั่วเหมือนกัน
This isn't good. They're rounding up the resistance, and our contact, Josefina Brock, she's the one being loaded into the truck.
ทำได้ดีมาก โอ้ย โหดร้าย
Go! Get in the truck!
นึกว่าจะยิงอะนะตกใจ อ๋อ พย- พยายามจับเฉลยศึก
No, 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 this is all falling apart. Without our
There is no chance of us escaping to Switzerland. She, she knows the land, has the contacts. We should turn back.
โอ้ฉันต้องกลับไปสวิตเซอร์แลนด์ด่วนๆไม่
This is too dangerous. No! There's no turning back.
มันอันตรายเกินไป อยู่นี่แหละ
No, no, please!
คอยสอดส่องไว้
We have done nothing wrong!
ไม่ไม่อย่าทำฉันเลย อย่าทำฉันเลยอย่าทำฉัน
We are innocent! Please!
ได้โปรด
Fire!
จัดการ ไม่ ไม่นะ โอ้โห แม่งฆ่าทุกคนเลย เพื่อเพื่อเอาไอ้นี่คนเดียวเหรอ น่ากลัวจัดเลย
Son of a bitch! Come. We must go now.
บัดซบเอ้ย
We must get away from here.
No.
พวกเราจะทำอะไร ต่อ
I'm going in for a closer look.
ไป ตามฉันมา
What? No, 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 you fool!
อะไร ไม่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  ไม่เอากลับมา ผมมีแค่ปืนพก ผมยิงมันไม่ได้แกพกก็พก มาวิ่งใส่เลย มา ก็ มาดิครับนั้น
Target find himself and he was as good as dead.
ๆ เดี๋ยว ไม่คิดว่าผมเป็นคนสเตลอ่ะ โอ้ยกี่ตัววะน่ะ
Ach, du bist so ein Schwächling. Niemand wird jemals erfahren, was hier geschehen ist.
Eine Armee zu besiegen ist eine Sache, aber das hier sind Zivilisten.
Nein, das sind Widerstandskämpfer.
ผมจะเก็บสองตัวนี้อย่างว่องไว หนึ่ง สอง สาม อุ้ยไม่มีหมวก เคลียร์ ไม่ได้แม่งนะครับ มองไม่เห็น เอาเข้าไปข้างในก่อน เก็บศพให้เรียบร้อย ขาเก้าแปดหนึ่ง เอ็ม พี สี่สิบหนึ่ง ได้อยู่ อ่า ขอสอง <coughs> นี่คือการทดสอบ เอาปืนนี้แหละ ผมชอบในความเก่าของปืนนะ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง อ่ะ แต่ว่าอันนี้ผมรู้สึกว่าผมใช้ใช้ปืนนี้บ่อยมากกับเกมหลายเกมที่เป็นแนวยิงปืนสงครามโลก อืม ก็เลยจะเอาปืนนี้ดีกว่า <coughs> บี อ๋อ สองสอง ดูคน ดู ดูใคร หนึ่งตัว ที่เห็น สองตัว สามตัว สี่ตัว ได้อยู่ ใช้วิธีนี้ ต้องซัดมันทีละตัว ตัวไหนตัวใกล้วะ ไม่ได้อะไกลสายตาผมมาก อันนู้นเดิน ซัดตัวนี้ครับ ไอ้เหี้ยนี่ก็เดินอีกวะโอ้ย แม่งเสือกแหลกพอดีอีก โอ้โหคราวนี้แม่งมาเพียบเลย กลับไปเอาปืนเดิม เดี๋ยวเดี๋ยว ปืนอยู่ไหน เอาเวแล้วไง เอาเวแล้วไง ไม่ได้เวแล้ว มา โอเค โดดไม่ได้อีก ขอบคุณครับ เอ้ย ขอบคุณครับ อืม ยิงให้มันเห็นกันไปเลย โอ้ย ไอตัวนั้นน่ะตัวแรง ถือกลหนักอยู่นะ อืม ถ้าผมไม่สู้แล้วใครจะสู้ เพราะผมก็ไม่มีปืน เฮ้ย หยอดไปทีละหน่อย ฮะ ไม่ ไม่เอาสน ไม่ ไม่เอา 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 ไม่เอาศพ เอาถุย ใครมีสำรองอยู่ ถือว่าแจ่ม ยากหน่อย ยากหน่อย ผมเนี่ยมองยากหน่อย โอ้ย โอ้ยเหี้ยกลหนักเลยเหรอ จูแล้วกัน ขออนุญาตมูฟไปอีกทางครับ สู้ไม่ได้จริง อีกตัวมันเห็นผม ผมต้องวิ่งเข้าไปชาร์จแม่ง โอ้ยมันเอากูเจ็บเลยนะ อิ่มเลยนะเมื่อกี้ เอ๊ะเข้าทางไหนนะ เข้าทางไหนเจอมึงนะ ไอ้พวกเวรนี่ โอ้ยมากระตุกอะไรตอนนี้หรอ มา โอ้ท่าตายมึงเนี่ยนะ โอ้โห จุ๊บๆมากเลยครับ อ่า ดูสิ เอาของครับ เอาของ
So, this Hauptmann Brunin Haselbrock.
What the fuck?
Alarm, Partisanen! Da ist er!
เจ็บ เจ็บ เอ๊ะ เจ็บ ฉันเจ็บ เอาดิ โอ้สเปสเปโอ้เย่ ถีบ อ้า ได้ทำไมมันต้องเรืองแสงวะ อ๋อ โอเค ตายซะไอ้เวน อยากชิบหาย ปืนไม่พอเนี่ย เมื่อกระสุนไม่พอคุณจะสู้ยากมากครับ คันจังเลย มาลุยต่อ
Blood trail.
โหอะทางนี้ไปไปไม่ได้ ต้องไปทางนี้ ต้นไม้มันขวางอยู่ ผมต้องวิ่งใส่ ผู้เล่น ไม่มีอะไร จะมองทำไมวะ คืออยากได้สไนอ่ะ ฮะ เอาเจอคนเฉย ช่วยผมด้วย พวกเยอรมันโจมตีพวกเรา เธออยู่ในบ้าน เธอไม่สามารถออกมาได้ ช่วยผมด้วย ไปดีกว่า ได้โปรดช่วยเธอ ได้โปรด ครับ ผมจะไปช่วยอยู่นี้นะครับ รอก่อนนะครับ แต่มึงจะรอไหวจริงไหมโอ้ยกระสุนเลยอยากจะดีใจจนน้ำตาไหล ว้าวมาอยากจะดีจนน้ำตาจะไหล ว่าพวกท่านคิดถึงเรามากแค่ไหน แฮ่วิ่งใส่เลย ลองไปช่วยผู้หญิงกลับคืนมา ผู้หญิงของข้าใครอย่าแตะ นี่ วะ What the fuck เดี๋ยวมันอยู่ตรงไหนมั้งวะ เฮ้ยผมมองไม่เห็นเลยนะ มันปรับไฮจริงแต่ผมมองยาก แม่งตายแล้วสู้ช่วยไม่ได้ ผมมาทำไม มาซ้ำเติมให้ อุ๊ย เอา คือจะช่วยแต่ช่วยไม่ได้ เพราะว่า ลืมส่องขึ้นข้างบน ผมนั่นดูข้างล่าง โอเค เข้าหน้าบ้าน เข้าไม่ได้ คือเล่นตอนแรกถ้าไม่ stream อะผมรู้สึก ผมเวลาผมเล่นอะผมช่วยได้นะ เออ ผมจะหันไปตรงรูปกล้อง แต่เมื่อกี้ทำไมผมไม่หัน ผมงงกับตัวเองมากเลยนะ โอเค เรามีเจตจำนงเดียวครับว่าไปช่วยผู้หญิง เราต้องมาช่วยเธอให้ได้ นี่คือเจตจำนงผม ไปคนอื่นช่างแม่ง ตายไปซะ เกะกะ หยอกหยอกหยอก ผมช่วยไม่ได้จริง มึงไม่ล็อกให้กูวะ คือจะช่วยคนแต่ช่วยไม่ได้ เพราะว่า มันไม่ยอมล็อกให้ผม นะแล้วก็ โอ้สลับปืนมั่วซั่วหมด ลอยแล้วแหละผมวิ่งใส่เลยตอนนี้ โอ้อย่ากระตุกได้ไหม โอ้ย ยิงก็ยิงยากอยู่แล้ว เอาติดอะไรวะเนี่ย ถ้าเงียบอย่ากดผมนะ ผมเม้มปากอยู่นะ เออ เอาสไนมาให้สักทีสิวะ <coughs> เล่นยากจะตายห่า พอไม่มีจุดเนี่ย แบบอะไรก็ยากไปหมด คือผมช่วยใครไปได้เป็นสองรอบไปนะ
Erschießt ihn! Er hat Munition gestohlen!
นั่นไง อีกแล้วนะ
Oh, Brock, you better be worth it.
เฮ้ยทำไมมันยิงไม่ได้วะ
Kontakt! Freies Schussfeld!
ยิงยากชิบหาย ใส่กระสุน โอ้โหหรือมาอีกเต็ม เมมปาก เมมปาก ยับยับไปตอนเนี้ย อืม เฮ้ย ไม่โดน อืม มันคือการเม้มปากที่ตั้งใจมากๆ ไม่ใช่ตั้งใจเล่นนะ ตั้งใจยิง คิดถึงเกมนี้เลยอะ อะไรนะ Sniper Elite อะ ที่ว่าอะไรวะ ต้องพยายามมองตลอดเวลา ตรงไหนอีกวะ เคลียร์อารีนาน่าจะอยู่ น่าจะอยู่ข้างบนฮะ ช่วยตัวประกันไม่ได้ สามรอบเลยนะ เอาก่อนเลยแล้วกัน ซัดแม่งก่อนเลยแล้วกัน อยู่ไหนก่อน พวกมึงอยู่ไหนก่อน พวกมึงทำร้ายประชาชนนะ พวกมึงอยู่ไหนก่อน ได้ตัวหนึ่ง ไปวิ่งใส่ครับเอาเวลานี้ต้องวิ่งใส่วิ่งเข้าทางนี้แม่ง
Zeig dich!
ฮะ ข้างในเหรอ กูอยู่นี่ไอเวนโอ้ขอโทษครับ อ้า What the fuck What the hell What the เหี้ยอะไรนักหนา ไอแม่ย้อยแม่เยะทั้งหลายไอเวนตะไลไอหน้าส้นตีนหน้าปากขาวเอ้ย โอ้ยเจ็บหมดแล้ว กูได้ยินเสียงรถถัง มีรถถังด้วย สู้ไงวะเนี่ย
Christ. No one is gonna believe what is happening here.
โอ้โห รถถัง เอ่อรถถังผมจะสู้ยังไงครับ คิดหนักแล้วครับ สู้รถถังยังไงครับ วิ่งใส่แล้วครับ ทำไงกับรถถังดีวะเนี่ย แล้วก็ระเบิดก็เดี๋ยว ขออนุญาตดูก่อน อ่า control คีย์บอร์ด อ่า อ่าฮะ Molotov กด Q ระเบิดกดหก ทำไมไม่กด G วะ อืม ขอเป็น G เถอะ Molotov กด Q โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วผมได้กดตั้งค่าแล้วยัง
Panzer shit!
ผมสู้ไม่ได้หรอกนะรถถังอะ ว้าว what the fuck man what the fuck what the fuck what the fuck เจ็ดแม่เย็ดสัตว์ไอ้เหี้ย ออกไม่ได้อีก โอ้ยเจ็บไอ้เวน คือ จะเอ๊ะว้าว วู้ หืม มา เฮ้ย โอ้ยไฟไหม้อ๋อ อืมเหนื่อยมาก เหนื่อยกับการสู้อะไรนักหนาเนี่ย ทางลัดเลย วิ่งยาว
Kann den Transport noch einholen. Ich glaube, selbst Verzweiflung kann einen Opel Blitz nicht einholen. Du solltest besser in die Villa am Ende der Straße gehen.
หมดหมดกันไป เออนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ ไม่เอา เมื่อผมได้รถได้ขี่วะ ไม่ ขี่ไม่ได้ ว้า ไอเวนอยู่ใกล้เกินไปตายห่าเลย งั้น ผม ผมเอาไว้แค่นี้นะ part เนี้ย แม่งเอ้ย อะไรวะเนี่ย พอพอพอเอาไว้เอาไว้แค่นี้กัน เจอกัน part หน้าไปละไปละ <laughs> เนี่ย ผมกดผิดผม